หลังจากประเทศไทยต้องเผชิญหน้ากับภาวะโรคระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี้หรือโควิด สิบเก้า ช่วงนี้หลายคนเปิดข่าวอ่านข่าวก็จะรู้สึกอืมชื่นใจเลยทีเดียว เนื่องจากตอนนี้มาตรการของภาครัฐได้คลายล็อกบางแห่งแล้ว วันนี้ผมเลยอยากจะมานำเสนอ คู่มือการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทหลังคลายล๊อคดาวน์บางทีเราอาจจะได้เห็น New normal ใหม่ๆก็เป็นได้นะครับ ในระยะยาวเราต้องอย่าลืมนะ ยกการ์ดกันไว้อย่าเพิ่งประมาทนะ ดูกันหน่อยว่ามีอะไรที่ต้องย้ำๆจำๆทำๆให้ต่อเนื่องกันบ้างสำหรับอย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก่อนเลย มันอาจจะไม่ใหม่มาก แต่เราก็ควรทำไว้เพื่อป้องกันตัวเองและคนรอบข้างนั่นก็คือใส่หน้ากากอนามัย เชื่อเลยว่าทุกคนจะหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น มีความตื่นตระหนกระวังภัยกันมากขึ้น เฮ้ยก็คนมันกลัว ต่อให้จะคลายล๊อคดาวน์กันแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวทางผู้บริโภคเองที่ไปไหนมาไหน หรือจะเป็นทางผู้ให้บริการห้างร้านอากร ร้านอาหารโรงงานจะระวังตัวมากขึ้น คงไม่มีใครอยากจะเห็นชื่อตัวเองขึ้นบน scoreboard สถิติทางทีวีโลกออนไลน์กันใช่ไหมครับ เรื่องอาหารได้สังเกตกันบ้างไหมล่ะครับ ช่วงที่เกิดไวรัสระบาดหนักช่วงกักตัวธุรกิจอะไรปัง ถ้านึกไม่ออกผมจะบอกให้นะครับ นั่นก็คือธุรกิจการสั่งและจัดส่งอาหารดูจะได้รับความนิยมอย่างมาก และก็เชื่อว่าธุรกิจ Delivery เหล่านี้แหละจะรุ่งแรงสุดขีดไปอีกนานเลยล่ะ ด้วยโลกออนไลน์ที่คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายอ่ะอย่าลืมล่ะ กินร้อนช้อนตัวเองด้วยนะ ตลาดออนไลน์จริงก่อนช่วงเกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า นี้ก็บูมอยู่แล้วนะ แต่ช่วงเกิดโรคระบาดกลับพบว่ามันยังบูมได้อีก เพราะอะไรล่ะ ก็เราจะเป็นได้จากเพจต่างๆ สื่อทางโทรทัศน์ สื่ออื่นๆ พร้อมเทใจช่วยคนไทยให้มีรายได้ จากเดิมที่เป็นคู่แข่งกันพอมาถึงปัจจุบันกลับกลายเป็นช่วยกันเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ได้นะครับอาจจะเป็นแนวทางเศรษฐกิจแบบใหม่อีกทางหนึ่งที่ช่วยให้พวกเราสร้างรายได้ได้ Delivery โตต่อได้อีกนะครับ เทคโนโลยีช่วยตรวจสอบ ลองออกไปข้างนอกไปร้านอาหาร ไปห้างสรรพสินค้า ไปเที่ยวสถานที่ที่ทางภาครัฐประกาศคลายล๊อคดาวน์ สิ่งที่เราจะเห็นเลย ก่อนที่จะเข้าสถานที่นั้นๆก็คือให้สแกน คิว อาร์ Code ใช่แล้วครับ ผมกำลังจะบอกว่านี่ก็คือไทยชนะ อ้าว แล้วมันต่างกับหมอชนะยังไงอะอย่าสับสนกันนะครับ หมอชนะเป็นแอปพลิเคชันไว้ตรวจเช็คความเสี่ยงของบุคคล แนะนำให้ไปโหลดกันเลยครับ เอามาใช้คู่กับไทยชนะสะดวกหายห่วงแน่นอน สิ่งที่ผมนำเสนออาจจะเป็นบางส่วนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม พวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจช่วยกันป้องกัน ยกการ์ดไว้ยาวๆก่อน และสิ่งแรกที่ควรจะเริ่มก่อนที่จะไปบอกคนอื่นให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ เราก็ลองเริ่มที่ตัวเองก่อนเลยเพียงแค่คุณโหลดแอปหมอชนะ ในการดูแลและป้องกันตัวเองจากโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่บน App Store สำหรับ iOS นะ และ Play Store สำหรับ Android ถึงแม้ว่าประเทศของเราจะคลายล๊อคดาวน์กันบ้างแล้ว ก็อย่าประมาทกันนะครับ ไปไหนมาไหนพกแอปหมอชนะติดตัวกันไป ถ้าอยู่พื้นที่เสี่ยงแอปจะแจ้งเตือนทันที มันจะช่วยให้คุณอุ่นใจปลอดภัย สุดท้ายถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ รับรองคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ให้ความรู้เพื่อนๆอีกแน่นอน แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว